เมื่อวานนี้ที่สนามศุภชลาศัยนะคะ แล้วก็ไปให้กำลังใจน้องๆนะคะ กัน จนสนามแตกกันเลยทีเดียวนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องๆที่วันนี้มาเยือนสวนนันทวันปาร์คแปดแปดแปดนะคะ
อาจารย์โค้ชโบกมือนิดนึง
นะคะ ตอนนี้เรามองไม่เห็นน้องแล้วนะคะ มองเห็นแต่ฝูงชนนะคะ แต่น้อยกว่าสนามศุภชลาศัยเมื่อวานเยอะนะคะ
เต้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 อันที่สอง
อ่านะเดี๋ยวให้น้องได้ถ่ายรูปก่อนนะคะ
มาดามที่สามมาดามสาม
ไปแล้วเหรอลาวเลยก็
อ่างั้นเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกันก่อนนะคะเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันอีกแป๊บนึงนะคะ ถ่ายรูปอีกแป๊บนึง คงไม่มีใครวิ่งตามรถไฟใช่ไหมคะ จะมีใครวิ่งตามรถไฟหรือเปล่าคะ เดี๋ยวน้องก็จะต้องมาจอดที่ชานชาลานี้นะคะ จะไม่อาจจะไม่ต้องวิ่งตามรถไฟนะคะ หรือว่าใครอยากวิ่งก็ไกลรถไฟนิดนึงนะคะ ก็อาจจะเว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ ค่ะก็เป็นภาพที่รู้สึกแบบว่า ภูมิใจแทนน้องๆนะคะ ที่ชาวคลองสิบเอ็ดนะคะตำบลดอนฉิมพลีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้มารอนะคะยินดีกับน้องๆนะคะ อ่า ใครจะวิ่งออกกำลังกายไปข้างๆรถไฟด้วยก็ได้นะคะ รอบนี้น่าจะ ได้เหงื่อกันเลยทีเดียวนะคะ ใครอยากวิ่งใครแข็งแรงนะคะ วิ่งออกกำลังกายขนาบ ไปข้างๆนะคะ แต่อย่าวิ่งเลยขึ้นไปบนรางรถไฟนะคะ
ไป
อ่า รถไฟน้องไม่ได้ไปไหนนะคะ เดี๋ยวก็มาจอดที่ชานชาลานี้นะคะ
เต้เต้เต้
อ่าขอขอ ข้างๆนะคะ ด้านข้างรถไฟหลบหลบหลบรถไฟนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรถไฟจะเหยียบเท้านะคะ อ่า หลบหลบทางรถไฟนิดนึงนะคะ อ่าค่ะ นะคะรถไฟออกไปแล้วนะคะ อ่ามีใครจะวิ่งเร็วนะคะ วิ่งเร็วขนาบข้างไปด้วยนะคะ
น้องน้องเฮหน่อยเฮหน่อยเฮหน่ ย เย้ เย้